ดูแม่น้ำโขงไหลนะคะ มีแก่งหินสวยๆค่ะ ตอนเย็นๆนะคะ ดูค่ะ น้ำใสๆนะคะ แก่งหินสวยๆค่ะ ที่นี่ที่เดียวนะคะ ที่บ้านปากแซงค่ะ ดูค่ะ ดูค่ะ มีหาดทรายขาวๆนะคะ หาดทรายขาวๆ แก่งหินสวยๆค่ะ สวยๆนะคะ ที่ดอนนกยูงใหญ่ค่ะ มาเที่ยวชมกันได้นะคะ ช่วงเดือนกุมภามีนา เมษา มีทรายขาวๆ แก่งหินงามๆค่ะ มาเที่ยวชมกันได้นะคะ